คือเราทำพรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ เพื่อเป็นพรรคที่เพื่ออนาคต ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ ไม่แบบว่าไม่ได้มีเสียงมากมายเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นการโปรโมทให้ชาวบ้านรู้ว่าโอเค มีทางเลือกนะ คือจริงๆแล้วอะถ้าจะให้แฟร์และเป็นประชาธิปไตยจริงๆ ควรที่จะมีทางเลือกให้ประชาชน หลายๆทาง ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่หนึ่ง สอง สามหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องแบบเป็นเสรีจริงๆ แล้วก็ยอมรับความเห็นต่าง บางครั้งในคอมเมนต์มีคนแบบมามามาว่าหรืออะไรเงี้ย ไม่เคยโกรธเลย เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ แล้วตัวหยกเองแล้วก็จะสอนคนในพรรคตลอดว่าในทีมงานพรรคก้าวอิสระหรือ Indy Team เนี่ยนะคะ ว่าการที่เขาเห็นต่างกับเราอ่ะเขามีสิทธิ์ที่จะเห็นต่าง เหมือนที่เราเห็นต่าง แต่ต้องเคารพกันภายใต้ความสุภาพแล้วก็มีความเคารพซึ่งกันและกัน